ช่วงนี้โรสดูเปลี่ยนไป ทั้งการพูด นิสัย ท่าที ทุกอย่าง เปลี่ยนไปเหมือนคนละคน มันไม่ใช่โรสที่ดูอ่อนแอ พูดน้อยเก็บตัว แต่ก็ช่างเถอะใครจะไปสนใจ ฉันควรจะไปเรียนดีกว่า นั้นโรสนี่แล้วทำไมถึงมีแต่ผู้ชายล้อมรอบตัวเขา
ของกู
ของกูครับ
จะเป็นของมึงได้ไงมึงมาช้าต้องหนึ่งก้าว
แค่มาช้าหนึ่งก้าวแล้ว มันจะทำไมไอ้เพื่อนบิหา
คือว่า
แต่กูได้จูบแรกกับได้ไอ้นั้นกับเขาก่อนมึง
กูก็ได้เหมือนกันอย่ามาเลยครับ
ใครก็ได้ช่วยกูที
แม่งเสือกมีไอเวหาตัวไหนมาเอาไปว่า
วิ่งโคตรเร็วไอ้สัส
เดี๋ยวมึงพูดคำหยาบเป็นด้วย
แต่กูพูดเป็นแต่ไม่ค่อยได้พูดไหน
ขอบใจที่ช่วยเมื่อกี้
เออ
ห้าเมื่อกี้จะพูดอะไร
ไม่มี
แน่ใจ
เลือกเซาซีสิ
ขอโทษทีนะ
คือกูถามกูไม่ได้เศร้า ถามกับเศร้าซีมันไม่เหมือนกันทำไมโหลดอีโก้เข้าสิ แม่งคุยด้วยทีไรเหนื่อยกับมึงทุกที
หน้าบูดมาเหมือนปลาบูแบบนี้ โดนสาวที่ไหนปฏิเสธมาอีกละ
เงียบปากไปเถอะมึง
โรสนาอยู่ไหน ไปไหน ทำไมไม่บอกฉันเนี่ย ต้องมาตามหานายอีก
แม่นั้นอะไรนะ คนสวยหรือนางฟ้าที่ไหนเนี่ย สวยงามยิ่งกว่าคนในห้องกูอีก ใจกูเต้นแรงเลยใจเต้นแรงไม่พอยังทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยเลย
กูว่ากูไปดีกว่าอยู่กับมันนานแล้วยิ่งเพ้อไปขึ้นดองครับ
ยิ่งคิดยิ่งไปกันใหญ่เลยกู เอามึงไปตอนไหนไม่เรียกกูว่าไอเวน
ขอโทษทีนะพี่
ว่าไงจะน้องสาว
คือว่าพี่เห็นเพื่อนหนูไหมคะ
รอชคือฉันมีเรื่องจะบอก
อะไรหรอ
คือฉันชอบนาย
ล้อเล่นอะเปล่า
ไม่ได้ล้อเล่นจริงจัง
จริงหรอพิสูจน์สิ
แต่น่าทายยิงนะ
อุ๊ยไอเชีย
คนไม่ใช่ผี
โทษ แล้วมึงมาทำอะไร
กูแค่แค้นใครบางคนนะ
ใครวะ อ๋อแล้ว
กูไม่ชอบมันว่า
แล้วไง
กูอยากจะฆ่ามัน
ทำไม
เอาเป็นว่าเรื่องมันยาว
อ่าฮะงั้นขอเข้าร่วมด้วยแล้วกัน
ทำไมวะ
รอบที่แล้วมันด่ากูเสถียงไม่ออก
แค้นสินะ
ก็ใช่ไง งั้นเรามางางแผนกันไหม
ได้
ตกลง นี่อายุเราสองคนก็เอท่าๆกันนะ ทำไมต้องทำกับผัวสุดที่เธอในอนาคตแรงด้วย
อีเพอเจอเป็นแค่เพื่อนดีแล้ว
ว่าไงจะน้องสาว
วงเล็บเปิดข้างหลังกูคืออะไรว่าวงเล็บปิด
รถเย็นนี้นายมาหาฉันที่หนึ่งได้ป่ะ
ก็ได้แต่ที่ไหน แต่รีบๆหน่อยนะ เพราะกลับมืดมากกว่านั้นไม่ได้
ไม่ต้องห่วงหรอกแป๊บเดียว
โอเค รอนานแล้วเนี่ย เมื่อไรจะมา
มาแล้วรอนานไหม
รอตั้งแต่5 โมงจนถึง6 ครึ่ง เท่ากับชั่วโมงครึ่ง
โทษแล้วกัน งั้นพวกเราไปกันเถอะ
ตรงนี้หรอ
ใช่แต่รอเพื่อนฉันแป๊บอะนะ
อาจก็ได้
อะเอเดี๋ยวได้ไง